ทุกคนเราอยู่ที่ Loftel นะครับ Loftel กันตัง Loftel ทุกคนกำลังจะออกจากโรงแรมน่ารักนะฮะไป ร้านซ่อมมือถือทุกคนจ้านี่เอาจักรยานไปด้วยทุกคนที่นี่น่ารักมากนะฮะนี่ถนนด้านหน้าของ Loftel เดี๋ยวเราจะให้ดูฮะ นี่คือที่ว่าการอำเภอเลยนะฮะกันตังอยู่ด้านหน้าเราเลยต้นไม้ใหญ่ๆนี่ฮะเรากลับหลังหันก็จะเจอ Loftel ทุกคนเดี๋ยวไปหาร้านมือถือซ่อมมือถือก่อนไม่นั้นจะถ่ายทำอีกช่องหนึ่งไม่ได้ทุกคน นะครับ ไปตามมานะครับว่ากันตังอยู่ตรงไหนในตัวเมืองนะครับ เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งไปดูต้นยางพาราต้นแรกได้แล้วก็ถ้ามีเวลาเราจะไป ควนใช่ไหมควนตำหนักจันทร์นะฮะอยู่ทางขวามือเหมือนกันนะฮะตรงนี้จะเป็นสี่แยกกันตังตรงอำเภอแล้วก็เทศบาลเมืองกันตัง อ้าวร้านมือถือยังไม่เปิดเลยอ่ะ ในเมืองไปนะไปในเมืองก่อน ไปในเมืองก่อนทุกคน ตรงนี้มีอยู่ร้านหนึ่งฮะข้างๆโรงแรมยังไม่เปิดซ่อมนะฮะ 9:30แล้วทุกคน เขาเก็บธงเฉลิมนะฮะทุกคนเพราะว่าเลยเวลามา หลายวันเนาะอ่ะ ก็ไปทางนี้ไหม เลี้ยวซ้ายครั้งแรก ดูซิว่า เราจะเจอร้านซ่อมมือถือไหม นะครับ แต่ถ้าตรงไปก็จะเป็นรถไฟนะฮะรถไฟกันตังตรงนั้นก็จะมี คาเฟ่ Tropical Cafe อ่ะชมเมืองฝั่งนี้ฮะปลาพยูนโคมไฟ ดูไปนะฮะหาร้านซ่อมไปทุกคน ร้านซ่อมมือถืออยู่ตรงไหน นะครับ วันนี้วัน พุธเนาะเฮ้ยพฤหัสแล้วสิอ๋อนี่ไงศูนย์ซ่อมมือถือเจอแล้วทุกคน เราเจอร้านซ่อมแล้วนะเดี๋ยวเราจะไป ออกบ้านพญาพิพิธก่อนดีไหม ต้นยางพาราต้นแรกเราไปมาแล้ว700 เมตรจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตำหนัก นะฮะควรรักจันทร์นะฮะตำหนัก จันทร์ใช่ไหม อยู่ข้างหน้านี้เนาะเราควรจะไปไหนก่อน ไปบ้านพญารัศดาก่อนเนาะเลี้ยวกลับหลังหันค่ะ เรามาถึงตรงนี้เป็นสนามกีฬาเทศบาลเมืองกันตังใช่ไหมแล้วก็พิพิธภัณฑ์เจ้าพญารัศดาพญารัศดานะฮะเจ้าเมืองตรังเลี้ยวขวาตรงนี้เลยค่ะเขาเรียกว่าถนนค่ายพิทักษ์นะฮะทุกคนแล้วออกไปสถานีรถไฟไปTropical Cafe ได้เลยทุกคนนี่ฮะพิพิธภัณฑ์พญารัศดา ไป เราไปดูกันนะครับ ใกล้มากจากโรงแรมกันตังลอฟเทลนะครับมีต้นสีตรังยังไม่ออกดอกเลยอ๋อมีดอกหนึ่งนั่นไงม่วงๆมีดอกหนึ่งค่ะ นะครับ นี่ค่ะ พารถส่วนตัวมาเลยของโรงแรมนะครับ เห็นไหมฮะเราลงไปก็จะเป็นถนนที่เลี้ยวขวาไป รถไฟเลี้ยวซ้ายไปลอฟเทลได้แล้วนี่พิพิธภัณฑ์บ้านพญารัศดา เปิด 8 โมงถึง 6 โมงนะฮะ ทุกวันปิดวันจันทร์ ลงก่อน ว้ายร่มรื่นจังเลยทุกคน ต้นมังคุด อ้าวรถใครอ่ะ นู่นก็บ้านหนึ่งข้างใน แต่มีรั้วกำแพงแสดงว่าคนละที่กันเนาะ หรือว่าไงเขาล็อกเอาไว้นี่ บ้านอ๋อใช่อาจจะเป็นบ้านคนอยู่ก็ได้เห็นมีหมาอยู่ข้างใน แต่นี่คือบ้านพญาพิพิธอ๋อนี่ไงรูปปั้นของท่านไหมอะ อืม เก่าแก่ ว้าวประเมินค่าไม่ได้ ทุกคน หุ่นขี้ผึ้งครับ อันนี้บันไดลงเหรอฮะ เราต้องขึ้นทางไหนอะ อุ๊ยสวยเชียว สถานีรถไฟกันตังสร้างในสมัยรัชกาลที่ 6อ่ะขึ้นทุกคน มีบ่อน้ำด้วย เย็นดีนะครับ มีต้นทุเรียนด้วยทุกคน นี่ต้นทุเรียน นี่ต้นสีตรังครับทุกคน ข้างล่างต้นสีตรัง นางวิลามาทำอะไรที่นี่ ทางเข้า เมียว เมียว บิดเยอะเลย อ๋อนี่ธิดาลูกสาวของ พระยารัศดาทุกคน นี่พี่ชายหลวงศรีสมบัติ พี่ชายของ พระยารัศดา ลูกชายของพระยารัศดาต่อมาเป็นเจ้าเมืองระนองด้วยนะครับทุกคน เป็นองคมนตรีด้วย อ๋อนี่เตียงนอนของท่าน <laughs> แข็งแรงนะ ทุกคนที่บ่อน้ำ ตึกระเบียงยังแข็งแรงมากเลยแต่เก่าแก่มาก
คุณพี่ผู้หญิงคุณพี่มีเพื่อนชื่อพี่ยาไหมชื่อยาไหม
ยาไหน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผมอะไร
ใช่
ยาไหน
ชื่อยา
มีเพื่อนอยู่แต่ไม่มีชื่อยาไม่รู้คนไหน
ชื่อเล่นชื่อยาซึ่งทายาทของท่านโตตงแต่จริงจะอยู่ที่รัฐปีนังประเทศมาเลเซีย ผู้ดูแลบ้านหลังนี้ก็คือบริษัทเจงเจงนะคะเป็นออฟฟิศอยู่นี้หนึ่งห้อง ดูแลบ้านหลังนี้ร่วมกันกับโรงเรียนกันตังพิทยากรซึ่งหนูเป็นเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนกันตังพิทยากร
นะ